โอ้โห เกมนี้ต้องบอกว่าสุดยอดแห่งความดราม่าละครับ โคตรลุ้นโคตรเดือดครับในการแข่งขัน ACL Elite ถ้วยใหญ่ของเอเชียละครับ โอ้โห งานนี้ไม่ง่ายละครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับลงสนามนะครับ เจอกับกวางจูภายใต้อากาศเนี่ยหนึ่งองศาที่ประเทศเกาหลีใต้ละครับ ซึ่งเกมนี้ต้องบอกละครับ นั่งกันไม่ติดลุ้นกันทุกวินาที เดี๋ยวติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับ สวัสดีครับ แตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับ เรามาติดตามบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันเลยนะครับ เกมนี้ต้องบอกว่าสุดยอดไปเลยนะครับสำหรับผลงานของบุรีรัมย์นะครับ ในการแข่งขันถ้วยใหญ่สุดนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่บอกเลยนะฮะเกาหลีกราบแล้วตอนนี้ต้องกราบครับ เพราะว่าการที่เจอเกาหลีเนี่ยในรายการเอเชียเนี่ยปีนี้นะไม่แพ้เลยครับ สุดยอดครับนะฮะตั้งแต่นัดแรกนะเจอโปฮังสตีเลอร์นี่กินมาก่อน หนึ่งศูนย์ ในบ้าน แล้วมากินอุลซานฮุนไดจากนาทีบาปศุภณัฏฐ์เหมือนตาในบ้านอีก โอ้โห ต้องยอมรับแล้วครับว่า สอง เกมแรกถ้าย้อนไปดูยังไงก็ภาคภูมิใจนะครับ สุดๆแล้วครับว่าบ้านเราเนี่ยสามารถที่จะเก็บคะแนน เก็บค่าสัมประสิทธิ์ทำให้อาเซียนเอเชียตกตะลึงกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนตัวผู้เล่นเนี่ยที่จัดมาแบบจัดหนักจัดเต็มในวันนี้เนี่ยนะครับ ก็ไล่เลียงมานะ ผมก็จะอธิบายไปด้วยแล้วกันว่ารูปเกมเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะว่าเกมนี้เนี่ยใช้เคอร์ติสกู๊ดนะครับยืนต่างชาติหนึ่งเดียวในแนวรับนะครับ แต่ว่าใช้คิมมินยอกนะครับ แล้วก็โกเมียงซอกเนี่ยลงสนามเป็นคู่เกาหลี แล้วก็จะมีดูเกาทางด้านของดิออนคูนะครับ โกรันคาวซิส ลูคัสคริสปริม คือคริสปริมเนี่ยพูดได้เลยว่า โอ้โห เล่นเนียนตาเหมือนแบ็กซ้ายอาชีพนะครับ แล้วไม่ต้องอะไรเยอะนะครับ เล่น invert สามารถที่จะสลับกับคาวซิสได้ด้วยนะครับ หรือว่าจะสลับกับนักเตะที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยลงมาทางด้านแบ็กซ้ายแล้วเจ้าตัวเนี่ยขึ้นไปสอดแทรกในแผงมิดฟิลด์แทนมันสามารถ invert ได้แต่ไม่ได้เติมนะ คือตรงนี้อาจจะไม่ได้จำเป็นสำหรับเจ้าตัวที่เป็นวิงแบ็กแบบขึ้นสุดลงสุดอะไรเงี้ยนะครับ แต่ขณะที่ทางขวาเนี่ยไปสุดลงสุดดิออนคูนะครับทำผลงานได้ยอดเยี่ยมผสานงานกับศุภณัฏฐ์เหมือนตาจ่ายให้ศุภณัฏฐ์เหมือนตาเล่นกับโบอาเกีย คู่กับบิทโซลี่คือมันได้หมดเลย อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการ balance ทีมได้อย่างลงตัวสุดๆ หรือว่าจัดระเบียบเกมจัดวิธีการเล่นได้อย่างสุดยอดนะครับ เจอเกาหลีกี่ทีก็ไม่กลัวนะครับ และต้องยอมรับจริงๆว่าศุภณัฏฐ์เหมือนตานี่มันเก่งเกินเด็ก อายุยังไม่ยี่สิบสามเลยมันโอ้โห เหมือนนักเตะยุโรปว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับอ่ะแต่ว่าถ้ามาดูแล้วเนี่ยนะครับในการเล่นหนึ่งองศาเนี่ยมันหนาวมากนะเออแม้กระทั่งเกาหลีเองก็หนาวนะครับในการแข่งขันเนี่ยหนึ่งองศานี่เป็นอะไรที่โหดมากแล้วมีลมอีกด้วยนะครับ เออเกมมาในช่วงแรก สิบ นาทีแรกนี่ยังไม่ค่อยมีอะไรเหมือนเพราะว่ามันเสมอได้ไงทั้งคู่นะครับเพราะว่าเขาเข้ารอบไปแล้วส่วนเราก็เสมอได้กลายเป็นว่าเขาต่อบอลคลองบอลติดชึ่งเล่นช้านะครับมันก็เลยมีช่องว่างมีโอกาสให้กับบุรีรัมย์รู้แล้วว่าถ้าคุณมาทรงนี้เนี่ยโดนแน่ๆโดนแน่ๆนะครับบุรีรัมย์ครับอย่างที่บอกไปครับด้วยความแข็งแกร่งด้วยความเหนียวแน่นเนี่ยของเอ่อนักเตะไม่ว่าจะยุโรปนักเตะต่างชาติหรือว่านักเตะเกาหลีเองก็แล้วแต่มันแข็งกว่าฝั่งนู้นเพราะฝั่งนู้นก็ไม่ได้มาเต็มไงนะครับนาทีที่สิบสามครับเจอซัดเข้าไปเลยครับบิโซลี่ครับต้องบอกนะครับจากการเล่นมาดิออนคูให้กับศุภณัฏฐ์แล้วแบบหักข้อไปแบบเนียนกริบอะทุกคนเนียนกริบหักไปปุ๊บโบเกีย อ่าเขาเรียกอะไรข้ามบอลหลอกบอลไปถึงบิโซลี่ยิงตุงตาข่ายเขาเรียกว่าทีมเวิร์กแหละครับนี่แหละครับของแท้ของจริงความสามารถเฉพาะตัวก็ส่วนหนึ่งนะแต่พอเราเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยโอ้โหเขามากันเป็นทีมจริงๆนะเล่นเอากองหลังเกาหลีเนี่ยยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยห้าหกคนงงครับแหวกหกครับอย่างนี้ฮะหมายถึงลูกฟุตบอลเนี่ยแหวกเข้าตะข่ายไปเลยครับโอ้โหยืนงงในดงเกาหลีกับบิโซลี่ตรงนี้เรียบร้อยและหลังจากนั้นมาเราจะเห็นการประสานงานมากขึ้นเรื่อยๆของแนวรุกบุรีรัมย์นะครับศุภณัฏฐ์ให้บิโซลี่บิโซลี่เล่นกับโบอาเกียทำชิ่งกันไปกันมาสุดท้ายเนี่ยมีจังหวะครับที่บิโซลี่มาได้ยิงอีกนะประมาณสักนาทีที่ สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยครับศุภณัฏฐ์เขาก็จ่ายให้แล้วยิงหักข้อดีก็มันไม่ตรงกรอบแต่มันหนีเสามากเกินไปก็เลยไม่เข้านะครับไม่เข้าฮะหลังจากนั้นมาโอ้โหเหมือนเดิมเลยเหมือนดูภาพหลอนนะครับเป็นนาทีที่สามสิบห้าเนี่ยครับบิโซลี่จ่ายให้กับโบเกียแบบเน้นๆแล้วมุมไม่ใช่ว่ายิงง่ายนะมุมแทบจะไม่มีมันมีทางเดียวที่เข้าคือยิงยัดเสียบเสยใต้คานหรือว่ายัดเสาแรกเนี่ยซึ่งโบเกียทำได้ครับยิงเปี้ยงเสียบเลยโอ้ร้องกันลั่นสิครับแบบนี้ทีมกวางจูครับโอ้โหไม่น่าเชื่อแหละครับวันนี้ top form สุดๆอ่ะแล้วก็เกมนี้เนี่ยต้องพูดอย่างหนึ่งว่ามันมีความรุนแรงนิดนึงนะมันแบบเหมือนกับว่าเกมแรงอ่ะเดือดตลอดทั้งเกมเกาหลีนี่ทั้งศอกทั้งเหน็บทั้งเตะทั้งดันนะครับมีหมดนะครับจนกระทั่งนักเตะบุรีรัมย์เนี่ยอาจจะเสียสมาธิไปได้เล็กน้อยนะครับตรงนี้ก็มีให้เห็นนะครับซึ่งครึ่งแรกเนี่ยทางกวางจูไม่มี shot on target เลยนะยิงไม่ตรงกรอบแม้แต่ครั้งเดียวส่วนบุรีรัมย์ทำได้ถึงตั้งสามครั้งจากสี่นั่นเองนะครับ ส่วนครึ่งหลังกลับมาเนี่ยครับโอ้โหเล่นเอาเสียวเลยนะครับจากจังหวะครับที่บุรีรัมย์เนี่ยไปเน้นตั้งรับนะครับแล้วก็รอสวนเนี่ยแล้วเกาหลีกวางจูเหมือนทนไม่ได้แล้วครับแฟนบอลกองเชียร์ก็ฮึมฮึมฮึมแล้วครับโอ้โหต้องบอกเลยครับว่าเอาจนได้ครับตามมา สองหนึ่ง ครับจากจังหวะที่บอลออกข้างไปในกรอบเขตโทษแล้วพลิกกลับมา cut back นะครับแล้วยิงโล่งๆเหมือนกับบุรีรัมย์เลยครับไอ้ลูก cut back เนี่ยโอ้โหอย่างโหดครับแล้วยิงเข้าไปครับตามมา หนึ่งสอง ครับแบบนี้ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะครับต้องเน้นทุกดอกแล้วประมาทไม่ได้อีกต่อไปนะครับถึงตรงนี้ครับและครึ่งหลังเนี่ยต้องบอกว่าเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับนำไป สองศูนย์ ครับตอนนี้สถานการณ์นี่สุ่มเสี่ยงแล้วบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดนตีเสมอครับโอ้โห เหลือจะเชื่อแล้วครับตรงนี้ครับโดนครับ แม่อาการหนักนะครับตอนนี้อันตรายเพราะว่าลงไปเน้นรับปล่อยให้เขาเล่นปล่อยให้เขาเติมแล้วปล่อยให้เขายิงไม่เดินนะครับแล้วโชคร้ายอีกต่างหากฉลับเข้าประตูตัวเองครับนิวเอเทริตนี่พุ่งไปคนละทางโอ้โหต้องบอกเลยครับว่าเวลามีด้วยแล้วแฟนกองเชียร์เอาอีกแล้วครับของทางด้านกวางจูนี่เฮกันลั่นๆโอ้อันนี้อันตรายแล้วและทางด้านของกวางจูเนี่ยเปลี่ยนเอาผู้เล่นตัวหลักๆลงมาหลายคนด้วยนะเพื่อที่จะพยายามเอาให้อยู่แล้วแบบจัดหนักจัดเต็มใส่บุรีรัมย์เลยครับเอาละครับสุดท้ายครับเป็นอันว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเข้ารอบนะครับโอ้โหแต่เกือบตายครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ